โอเค เรามาดูเฉลยกันต่อเลยนะครับสำหรับข้อหกนะครับ สำหรับคลิปเมื่อกี้ขออภัยด้วยมันมีเสียงลมนะอาจจะไม่ชัดนะครับเอาวันนี้ตอนนี้คลิปนี้ไม่มีเสียงลมแล้วนะ อ่ะข้อหกก็ถามว่า ถ้าเกิดให้สี่อยู่ข้างล่างอะไรจะอยู่ข้างบนนะเขาให้รูปมาสองรูปรูปทั้งสองรูปเนี่ยมันคือรูปลูกเต๋าเดียวกันเนาะแค่มันมีการหมุนให้เราเห็นนะครับอ่ะวิธีการทำทำไงนะครับ ลูกเต๋ามีการหมุนอ่ะหนูดูนะลูกเต๋าอันนี้มีเบอร์หนึ่งกับเบอร์หนึ่งใช่ไหมฉะนั้นเรามาดูความสัมพันธ์ก่อนนะครับ หนึ่งเนี่ยมันอยู่ติดกับอะไรลูกหนึ่งเนี่ยมันอยู่ติดกับสอง สาม ห้า หก ใช่ไหม ลูกเต๋ามีหกด้านหนึ่งเนี่ยมาติดอยู่กับสอง สาม ห้า หกก็แปลว่าด้านที่มันตรงข้ามคืออะไร ด้านที่มันตรงข้ามก็คือสี่ถูกไหม หนึ่งเนี่ยนะฮะหนึ่งเนี่ยต้องตรงข้ามกับสี่นะฮะ แล้วเขาถามว่าถ้าเกิดสี่อยู่ข้างล่างอะไรอยู่ข้างบนก็แปลว่าอะไรอยู่ตรงข้ามกับสี่ก็คือตอบเลยลูกตอบหนึ่งนั่นเองใช่ไหม จบนะฮะข้อหกเสร็จนะ มาดูข้อเจ็ดต่อนะฮะด้วยความรวดเร็วนะฮะ อันนี้ก็ลูกเต๋าสองลูกเหมือนกันใช่ไหมเขาถามว่าอะไรคืออยู่ตรงอยู่ด้านล่างของรูปที่หนึ่งก็คืออยู่ตรงข้ามกับสอง อะไรอยู่ตรงข้ามกับสองนะฮะ เออหนูดูนะ สองเนี่ยนะอ่าเรามาไล่เลยนะฮะสองเนี่ย มันคือรูปนี้นะสองคืออันนี้นะ ใช่ไหม สองเนี่ยมันอยู่ติดกับอะไรบ้างลูกสองมันอยู่ติดกับ สาม สี่หนึ่งห้า ใช่ไหม สองเนี่ยมันติดอยู่กับสามสี่หนึ่งห้าฉะนั้นด้านตรงข้ามของสองคืออะไรก็คือด้านล่างใช่ไหมก็คือหกไงลูกถูกไหมจบ รวดเร็วมากนะฮะข้อสอบชุดนี้นะฮะครูเลยเอามาให้หนูทำตอนบ่ายไง คือครูรู้ว่าตอนบ่ายมันก็ร้อนนะฮะครูก็ไม่ได้แบบจะทรมานให้หนูแบบโหนั่งค่ำเข่งขนาดนั้นนะฮะเออจากนั้นวันนี้ใครไม่ทำไปก็อาจจะ พลาดนะพลาดพลาดรางวัลไปนะฮะอ่ะไว้ลุ้นกันใหม่ในวันพรุ่งนี้อ่ะมาดูข้อแปดนะฮะ ก็ถามว่าอะไรที่อยู่ตรงข้ามหน้าหนึ่ง อะไรตรงข้ามหนึ่งแต้มใช่ไหมลูกเออคราวนี้ดูดูเลยนะหนึ่งอยู่ไหนอ่ะหนึ่งอยู่นี่หนึ่งอยู่นี่เออนะฮะ หนึ่งเนี่ยมันอยู่ติดกับอะไรมันติดกับสองติดกับสามติดกับห้าใช่ไหม หนึ่งอยู่ติดกับสองติดกับ สามติดกับห้านะคะ โอเคอ่ะแล้วคราวนี้เดี๋ยวดูนะคะ ในรูปที่สองกับสามเนี่ยนะฮะ เออมันมีห้ากับสองเหมือนกันเนาะ มันมีห้ากับสองเหมือนกัน แต่ข้างบนมันเป็นหนึ่งกับหกถูกไหม นึกออกไหม เหมือนกับมันใบ้มาอยู่แล้วนะใช่ไหม ด้านข้างมันเหมือนกันอะ ใช่ไหมลูก ด้านข้างมันเหมือนกันอะแต่ข้างบนมันไม่เหมือนกันอะ นึกออกไหมเนี่ยไอ้นี่ก็สองไอ้นี่ก็สองใช่ไหม ไอ้นี่ก็ห้าไอ้นี่ก็ห้าใช่ไหม เออนะฮะ ฉะนั้นอะไรเราควรจะตอบอะไรอะไรที่ตรงข้ามหนึ่งแต้มก็คือ หกแต้มนั่นเองนะฮะ จบง่ายๆเออนะคำถามคือทำไมทำไมถึงทำแบบนี้นะฮะ เพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าสองกับสามเนี่ยมันเป็นด้านประชิดกันถูกไหม ที่ที่เรากล้าทำอย่างนี้ได้เพราะว่าเรารู้ว่า สองกับสามเนี่ยเป็นเป็นด้านประชิดกันใช่ไหมฉะนั้นตรงนี้มันเป็นห้า เออมันเป็นห้านะฮะเป็นสองแล้ว ตรงนี้มันต้องเป็นสามค่ะ ที่มันหลบอยู่ข้างหลังเนี่ยนะฮะ มันต้องเป็นสามเพราะสามกับสองมันประชิดกันเนี่ยตรงนี้นะฮะสามแล้วก็สองมันประชิดกันใช่ไหม เออแล้วเราก็เดาได้เลยว่าตรงข้ามสองเนี่ยมันควรจะเป็นสี่ถูกไหม เออเพราะว่าอะไรเพราะว่าสองเนี่ยนะฮะ สองตรงนี้นะฮะ อุ้ยโทษนะฮะ ทำไมเราเดาได้อย่างนั้นความจริงก็ไม่ได้เดานะฮะมันก็มีข้อมูลให้ใช่ไหมฮะ สองเนี่ยดูนะ มันอยู่ประชิดกับหนึ่ง ใช่ไหมอยู่ประชิดกับสามอยู่ประชิดกับห้า สองเนี่ยอยู่ประชิดกับหนึ่งกับสามแล้วก็กับห้า แล้วเราก็รู้ว่าสองอันนี้นะฮะ สองอันนี้นะลูกมันอยู่ติดกับอะไรติดกับหกด้วยใช่ไหม ติดกับหกด้วยฉะนั้นเราก็รู้ว่าสองมันต้องตรงข้ามกับอะไรตรงข้ามกับสี่ ถูกไหม เพราะมันประชิดอยู่กับหนึ่ง สาม ห้า หกอ่ะมันต้องตรงข้ามกับสี่แล้วมันก็ประชิดอยู่กับสาม สามต้องอยู่ตรงนี้ แต่มันก็ล็อกอยู่แล้วว่าสุดท้ายมันต้องเหลือตัวเดียวก็คือหกนั่นเองนะฮะด้านบนเป็นหก ตรงข้ามกับหนึ่งนะอันนี้ข้อแปดนะฮะ อ่ะมาดูข้อเก้านะฮะ ข้อเก้าบอกว่า ถ้าแต้มสามอยู่บนแต้มอะไรอยู่ล่างวันนี้โคตรง่ายนะฮะเพราะว่าอะไรลูกมันไม่ได้เป็นลูกเต๋ามันเป็นกล่องใช่ไหมฮะ กล่องเนี่ยมันจะมีด้านที่ไม่เท่ากันเนาะเห็นไหมด้านอ้วนอ่ะไอ้ด้านด้านกว้างเนี่ยมันด้านนี้คือด้านกว้างใช่ไหม เออฉะนั้นถ้าตรงนี้มันเป็นสามข้างบนมันก็ต้องเป็นห้าถูกไหมลูก จบแค่นี้ค่ะไม่ต้องวัดไม่ต้องทำอะไรเลยนะถูกไหม เออนะด้าน ด้านกว้างมันมันต้องตรงข้ามกันเองอ่ะไม่นั้นมันจะประกบกันได้ไงล่ะเออนะฮะอ้าวจบนะฮะ อ่ะเรามาดูข้อสุดท้ายคือข้อสิบนะฮะ ข้อสิบอันนี้โจทย์ ไม่ได้ให้รูปมาหนูก็ต้องวาดรูปแหละนะคะอ่าเรามาวาดรูปกันนะฮะเขาบอกว่า ถ้าเกิดหนึ่งเนี่ยนะฮะ Adjacent adjacent to three and five นะฮะ ก็คือหนึ่งเนี่ยมันประชิดอยู่กับ สอง สาม แล้วก็ห้า สมมติเราวาดรูปเนาะเราวาดรูปนะฮะ สมมติวาดรูปตรงนี้แล้วกันนะฮะ กล่องนะฮะ อ่า สมมติอันนี้เป็นหนึ่งเนี่ยมันประชิดอยู่กับอะไรลูก ประชิดอยู่กับ สอง สาม แล้วก็สมมุติข้างล่างเนาะเป็นห้านะฮะ เออ สามไม่ชัดนะฮะเดี๋ยวนะสามเลื่อนมาไว้ข้างหน้าดีกว่าเอ้สามมาไว้ตรงนี้นะฮะ แปลว่ามันเหลืออีกสองด้านที่เราไม่รู้เนาะก็คือด้านตรงข้ามกับด้าน ที่อยู่ข้างใน ก็คือด้านตรงนี้นะคะ ด้านตรงด้านตรงนี้นะคะ ด้านตรงเนี้ยนะคะไม่รู้ว่าคืออะไรแล้วก็ด้านที่อยู่ข้างในก็ไม่รู้ว่าคืออะไรใช่ไหมคะ เออแต่เรารู้ว่าหนึ่งเนี่ยมันประชิดอยู่กับสอง สาม ห้าโอเคไหม ซึ่งด้านข้างในเนี่ยที่เหลือสองด้านเนี่ยมันก็ต้องไปลูกเป็นสี่กับหกถูกไหมมันมีหนึ่ง สาม ห้าไปแล้วอ่ะมันก็เหลือแค่สี่กับหกแต่เราไม่รู้ว่าสี่เนี่ย สี่เนี่ย มันไปเป็นด้านตรงข้ามหรือไปด้านประชิด หกเนี่ยมันจะเป็นเป็นด้านตรงข้ามหรือด้านประชิดเราไม่รู้ข้อมูลไม่พอนะฮะ ตรงเนี้ยเราจะสรุปได้ไงนะฮะเราไม่รู้เลยนะคะฉะนั้นเรามาตัดช้อยนะคะหนึ่งเนี่ยจะประชิดกับหกไหมก็ไม่แน่หกอาจจะเป็นด้านตรงข้ามก็ได้ถูกไหม ฉะนั้นเราตัดทิ้ง นะฮะหนึ่งจะประชิดกับสี่ได้ไหม ก็ไม่แน่สี่อาจจะเป็นด้านตรงข้ามก็ได้ถูกไหมล่ะ นะฮะก็ตัดทิ้งนะฮะ ฉะนั้นก็เหลืออะไรลูกเหลือแค่ช้อย A กับช้อย B เขาบอกว่าสองเนี่ยจะเป็นด้านประชิดกับห้าถูกไหม สองจะเป็นด้านประชิดกับห้าถูกไหม ก็ไม่แน่ถูกไหมลูก ถ้าเกิดสองมันอยู่อะไรลูกสองมันอยู่ฝาบนเงี้ยค่ะใช่ไหมแล้วห้ามันอยู่ฝาล่างเงี้ยนะมันก็ไม่ประชิดกันนะคะ แต่มันประชิดกันหนึ่งคือหนึ่งเนี่ยเป็นตัวเชื่อมระหว่างสองกับห้าแต่สองกับห้าไม่จำเป็นต้องประชิดกันนะคะ เออ อันนี้ก็ผิดนะฮะฉะนั้นเหลือข้อสุดท้ายก็คือหกกับสี่ต้องประชิดกันถูกไหม ไม่ว่าหกจะเป็นด้านข้างหรือด้านหลังไม่ว่าสี่จะเป็นด้านข้างหรือด้านหลังสี่กับหกมันต้องประชิดกัน ใช่ไหมดูรูปอะดูรูปก็จะรู้นะฮะสี่กับหกเนี่ยต้องประชิดกันนะฮะ อ่าแปลว่าตอบ A นั่นเองอ่าใครทำเสร็จแล้วก็ลองตรวจคำตอบดูนะคะวันนี้ไม่ยากจริงๆไม่ยากนะคะ อ่าพรุ่งนี้นะเราก็จะมาเจอข้อสอบแนวความถนัดต่อไปนะคะเพื่อเป็นการฝึกนะช่วงสงกรานต์ก็มีนะคะใครขยันก็เข้ามาทำช่วงสงกรานต์ได้นะมีส่งให้ทุกวันเลยนะคะ อาจจะเริ่มเริ่มภาพหมุนสามมิติแล้ว นะเริ่มเป็นภาพหมุนสามมิติแล้วเพราะเด็กๆเริ่มทำลูกเต๋าได้คล่องนะคะ ก็ขอให้ทุกคนพยายามฝึกฝนนะฝึกฝนตัวเองฝึกฝึกมือไว้นะให้คล่องๆเพื่อที่จะสามารถที่จะไปทำข้อสอบเข้ามหาวิทยาลัยได้คะแนนเยอะๆนะฮะข้อสอบ TGAT มีความสำคัญ อย่างมากโดยเฉพาะคนที่ต้องการขอทุนการศึกษาเรียนในระดับมหาวิทยาลัยนะฮะ หนูต้องพยายามทำ TGAT ให้ได้คะแนนมากๆ เพื่อไปยื่นในรอบโควต้านะฮะ โอเค ก็ขอสวัสดีแค่นี้นะจ๊ะ